แต่ดานจึกจึกเอามาผิดตัวเอาละครับสวัสดีทุกคนนะฮะ Ysuto ครับวันนี้อยู่กันในเกม <laughs> G อะไรครับ Genshin นะฮะเหมือนเดิมเลยจาก EP ที่แล้วเราได้ทำการเปิดนาเวียมานะครับผมไปหาชื่อมาละ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะนาเวียของเรา อ๋อตอนนี้ผมได้ใส่ artifact เป็น ไม่มีแล้วก็อาวุธเป็นดาบพลังโจมตีชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันภาษาอังกฤษไม่ได้ฝึกมาครับขอโทษครับ ก็พรสวรรค์นะเพิ่งยังไม่ได้อัดเลยตอนนี้ผมก็อยู่กับบอสตัวเนี้ย ผมก็กะว่าตอนแรกจะไม่ทำหรอกนะแต่เอาหน่อยแล้วกัน ก็มันได้มาแล้วอ่ะผมก็อยากทำเหมือนกันมันตีบล็อกกันนะฮะ บล็อกตัวที่จะอัดนาเวียเนี่ยผมก็มาครั้งหนึ่งแล้วแต่ตีผิด ผมไปตีมันตรงเนี้ย ผมไปตีบอสตัวเนี้ยสีฟ้าเนี่ย มันเป็นบอสตัวผู้หญิงน่ะ โอเคเรามากันนี่แล้วเน็ตก็ปินๆหน่อยสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างเงี้ย ตอนนี้ผมตีไปก็เลือดเกือบหมดหลอดเลยเอาใหม่ครับเติม เลือดหน่อยแล้วกันนะ กินยาไปครับไม่ใช่ยาอาหารคนละเกณฑ์ว่ายา ก็เต็มหลอดกันทั้งนั้น บ้าพลังโจมตีหน่อยไหม เพิ่มพลังโจมตี พอแค่นี้แหละมาครับไปตีกันตอนนี้ก็เกือบเต็มแล้วนะผมก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ คิดแล้วทำอะไรแล้วกันคือไม่รู้ทำอะไรแต่ผมก็อยากมีชื่อเสียงบ้างอ่ะ มาครับตีบอสกันมาก็ปัดไรเดนไปก่อนครับแล้วก็คาซึฮะเปิด skill ไป แล้วก็ซิลชิลมาครับ combo นี้ อุ้ยแช่แขนผมนั่นเหรอฮะ กดผิดครับจะเอา เซียนหลินมา กดอาติดไปครับ ติดท่าไฟเถอะ โอเคติดท่าไฟสวยครับ กดไปครับแล้วก็อาติด
話が通じないなら。
รอครับรอ กดท่าไป โอเคไรเดนปาดครับ เปื้อแสนหนึ่งไอ้10,000หรือแสนแสนเนาะจบครับ ทำไมไม่เสียเลือดเลยตอนนี้ จัดไปครับ ก็ artifact ไปอะไรอะพลังฟื้นฟูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ได้3ตัวนะครับคืออันนี้ก็ได้ประมาณ29ละ แต่ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีคือมัน เปลี่ยนตัวแป๊บ ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อ กดออก มา นาเวียผมตายผมไปจมน้ำตายที่ดงปลา ปลาฆ่าตายครับ แต่เลือกให้นานหน่อยแล้วกัน <coughs> ถ้าเราอยู่กับนาเวียแล้วเราต้องเสียหล่อหน่อยใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับนาเวียแล้วนะ สวยเธอด้วยหักไปไหนมองนี่ นี่ <laughs> ไม่ได้ไปไหนแล้วคนเนี้ย เราจะพานาน ตอนนี้ผมก็ตีประมาณพันแล้วนะหลักพันแล้ว ตีแรงกว่าน้องเคอร์น้องแมวผมอีกตอนนี้ฮะเสียใจชะมัด โอเคเราจะไปหา artifact ให้นางกัน บอสก็ประมาณนี้แล้วกันนะ artifact เราจะได้อะไรบ้างตอนนี้ก็เหลือ14อันนะ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฟันอะไรเลย ผมจะต้องไปเปิดเดี๋ยวนี้ฮะ dungeon ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> เป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> โอเคเราจะไปเปิด dungeon กันนะฮะ ตอนนี้ผม teleport ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่ายน้ำขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะฮะ น่าจะใกล้สุดละจุดนี้ มัดไว้ก่อนเดี๋ยวไปไม่ถูก โผล่ออกมาจากน้ำแล้ว <coughs> ไม่ได้โผล่ออกมาจากน้ำแล้ว โอ้ยวิชาจังว่ายชันจัง ก็ขึ้นบนเขากันเลยกันนะฮะเดินตามหารักแท้ อุ้ยขึ้นมาเจอเลยอ่ะ dungeon นึกว่าจะหายากแบบทำอะไรคิด <laughs> เจอเลย เจอมอนไหมอ่ะ จริงเฮ้ยมี ดู damage ของนางกันทุกคนเปิดโล่ให้หน่อย เอาปู่เปิดโล่ให้หน่อยคือไม่ได้ใส่ artifact นะใส่แค่อาวุธนะตอนเนี้ย
無知で野蛮。
เลนเป้าปั้งนี่2,000 2,000เนี่ย เห็นนะ แค่นี้แหละไปละ จบหน่อยแล้วกันมาแล้วอ่ะ การซาชิกะ อินาวากามามอเร
事前解決はやめていただく。
ไม่
我が剣よ、影に従え。
น้องเคอร์ผมดูดิ damage น่ะ รู้สึกเศร้าเลยอะที่แฟดเต็มเนี่ย damage แค่เนี้ยเฮ้ยมีอะไรมาอีก อุ้ย
陛下の
อ่ะดวงขาน ดูน้องแมวผมนะเพื่อน 6,000ครับดูชั้นตี 3,000 โอ้โห artifact เต็ม ไปละไม่สู้ละ อุ้ยนก อุ้ยตีไม่โดนเลยนกไม่ได้ เหมือนจะกดดันไม่ได้ได้เหรอ ปลดล็อกแล้วฮะ ชู ผมจะเอาอันนี้ แต่ก่อนหนึ่งนั้น เรากลับไปก่อน ก่อนจะไปนะผมขอให้ดูน้องแมวผมครับดูฮะคีเรตคนในคีพลันโจตีดูครับ damage มีแค่นี้โอ้โหเสียใจจัด ผมใส่โบนัสไฟฟ้านะใส่ดูดูเคไปอันนี้ก่อน มันก็ไม่พอเราก็ต้องมานี่ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่4อันได้แค่อันเดียวครับ จัดไปบอกครับกดออกไปทันทีเพราะมือถือกระตุกมันก็ได้อย่างนี้แหละอุ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย เลือดไหลไม่หยุดเลย ไป เข้าดันละ เราก็ต้องเปลี่ยนทีมไงเพราะนาเวียยังไม่ไหวตอนนี้ยังไม่ไหว damage แค่นั้นสู้เป็นชาติแน่ เอาทีมเป็นหูเถาวะหูเถายังไม่เคยลงเลยดันเนี่ยก็เปิดตะกี้ทุกคนก็เห็นเนาะ มันมีตัวอะไรบ้างต้องใช้ท่าหินด้วยเขาบอก ถ้าหินก็เอาปู่ไปแล้วกันนะกันอะได้ไหม หรือไม่ได้ เอาทีนี้แล้วกันที่หูเถ่า หูเถ่าหรือมันคงแก่ว่าหูเถ่า มาครับมา หลกแก๊สโกด แก๊สโกดเลยครับหลกแก๊สแก๊สโกดนะรู้จักไหมไม่รู้จักเพราะผมก็มั่วไปงั้นแหละ เอาล่ะนะ มา เปิดไปปกติเปื้อดอุ้ยดีคาสึฮัตมี <laughs> สวยครับ ปาดไป อติปูมครับเทโดมา ปื้ดสกิล มีน้อยจังฮะตัวศัตรูน้อยเกิน โอ้ยดีนะไม่ได้เอาไรเดนมาไปไม่เวิร์ดแน่ แต่ผมว่าผมไม่ได้ใช้หูเต่าอ่ะ เป็นไง เป็นไงล่ะครับ กดไม่เป็นแต่ก็อยากจะกดอ่ะ40,000ครับจอกครับเป็นไงครับ เอาเตือนเลือดนานดีกว่าไม่ทัน กดแล้วนะ มาครับ อาร์ติแฟกต์นาเวีย ผมว่าต้องใช้เป็น พลังโจมตีคริเดตอัตราคิ คริเดตกับอัตราคิก็เดียวกันความแรงคริมาครับได้หมวดคนละใบเปื้อด <laughs> หมวดของใครเนาะคุ้งๆเหมือนเทศเบลที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> พลังป้องกันนะครับเหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่โอเคเอาใหม่ ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายจะตายไหม เปื้อด กันตันหาชุคือ คาเซโอ จดครับ มาดูซิมีอะไรไหม กดไป กดขั้นเลย ไหนไหนไหนเปื้อดพลังโจมตีความชนะท่านไม่สวยทิ้งไปเลย อันนี้ก็ไม่สวยครับทิ้งครับเอามาอีกครั้ง รู้สึกเหมือนสู้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ฮะ ดู อิตราชายครับ คือน้องหัวเต่าผมก็ตีแรงแหละแต่ แม่งเล่นยากว่ะ เพราะผมลงไฟแบบนี้จริงไม่ได้ใช้เลยอะลงยากมาก ดูซิดูซิ อิตราชาย ปาด โอ้โหแต่ละอย่างเนาะ ไม่มีอะไรที่สวยเลย อะไรที่สวยก็เนี่ยครับสวย <laughs> ก็จะโชว์สวยซะหน่อยมานี้จะหนีไปไหนครับคุณอะไรวะเนี่ย 40,000ไปไงจอจอครับจอก่อรู้จักไหม ไม่รู้จักหรอกครับผมก็ไม่รู้จักพูดมั่วไปงั้นแหละ ดูหน่อยสิครับขอดิ้งหน่อย เฮ้ยพลังโจมตีไม่เอา อันนี้เหมือนจะสวยอยู่แต่เสียอย่างเดียวมีพลังชีวิตด้วย แล้วก็ฟื้นฟูอ่ะ น้องแกต้องใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ค่อยดูนะครับ ปราวารีกับบัวท่าที่50ช็อตเดียวตายเป็นไง ทีเดียวตายครับ แรงไหมล่ะครับทำไมเสียงเปลี่ยนอีกแล้วไม่รู้ <laughs> ชอบเปลี่ยนเสียงบ่อยเลยกันนะเรา มาไหนไหนไหน โอ้โห ไม่มีเซตของนาเวียนจังเลยอะ เซตนั้นด้วย โอ้โหอย่างสวยอะ คริอัตราคริเก็บไว้ก่อน บนหน้าทัศาโอ้ อุ้ย มันสวยอะแต่มันใช้กับผมไม่ได้อะ โอเคนะ5อันเราก็ไม่ได้ของดีเลย <laughs> เราจะหาให้ได้อะของดีอะ เอาละออกจาก dungeon มาละเราก็ยังไม่ได้ artifact นาเวียจังนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวผมมาฟาร์มเอาทีหลังก็แล้วกัน จุดนี้ก็มองเห็นแล้วอะแต่ยังมีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปมันคืออะไรงั้นเหรอ ไอ้ที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันคือกดผิด นาเวียนจาน ตัวเลือกข้ามนะครับมันคือมันคุด <laughs> ตัวนี้นะครับหาได้เฉพาะในเมืองอันนี้เท่านั้นผมก็ไม่รู้จักชื่อเมืองเหมือนกันเพราะเพิ่งมาเล่น บอกแล้วอ่านภาษาไม่ออก นาเวียจังก็คือถ้าปลดล็อกแล้วมันจะเพิ่มความแรง critical ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันในเสื้อผมหาหมดแล้วนะบอกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว มันยังไม่เกิดตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาครับ อู้หูเลเวล60แล้วเหรอ หาคนไทยหน่อยดีกว่า ขอค่าดู ปฏิเสธคำขอ มันไม่มีคนไทยเลยจะได้คุยกันง่ายๆหน่อย หนีห้องก็ไม่อยากจะไปแปลภาษาบ่อยเกินนะทุกคน สิทธิเกี่ยวกับโลกว่า ตอนได้รักที่ยาก เอ้ยแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่ว่าขอผมได้ป่ะเนี่ย สิทธิเข้าโลกว่าไม่อนุญาตให้เข้าร่วม ค้นหาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่หายไปอ่ะ ตัวพวกเนี้ย มันไม่ให้ผมเข้าอ่ะ เดสกะโอ้ไม่ว่ะได้ พูดอะไรของผมอีกแล้วอันนี้ก็ คือมอยไรเดนจานไปหาไรเดนหน่อย จะรัดไหมครับ ขอคนไทยหน่อยผมว่าก็คนไทยเนี่ยคนที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยชื่อ คือมัน ไม่มีอ่ะ อายุ เลเวล30ไม่น่าไปได้ ฟ้าร้างพ่อฟ้ารักพ่อ ฮัลโหล ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธกันเท่านั้นเลย กว่าจะหาได้เนาะ ผมแม่นหมดนี่แหละ คนไทยอะไรไม่รู้จัก ผมมีเพื่อนไหมอะดูก่อน เพื่อผมมีเพื่อนกับเขาบ้างนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีไหม ปฏิเสธกันเท่านั้นเลยเพื่อน นี่ เหมือนพวกเขาไม่เล่นกันแล้วอ่ะเข้าสู่ระบบล่าสุดเมื่อ6 วันที่แล้ว แล้วก็อีกคนเข้าสู่ระบบเมื่อ20 วันที่แล้ว เข้าสู่ระบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นกันละ ไม่ใช่สิครับ มีคนเล่นแต่แค่เพื่อนผมเขาไม่เล่นกันแล้ว3 คนนั่นน่ะ เพื่อนเหรอ ถ้าที่เราไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยนะ นายเรียกฉันว่าเพื่อนงั้นเหรอ เอาล่ะคนดูเอ๋ย เหมือนจะเข้าไม่ได้ งั้นเราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ มาแววข้อได้ไหม เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อภาษาไทยก่อนเถอะนะ ผมก็ภาษาไทยอ่ะนะ ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าเข้าไปกัน หรือเจ้าทา quest อยู่นะ มาจาก <laughs> สอนนาทีละ อารีนา เมนโคลอผิดไหม เมนโคลอผิดไหมเนี่ย เก๋าตัวจีนไม่ใช่จิโก ปฏิเสธปฏิเสธเท่านั้นเลย ไม่มีคนรักผมเลยอะ ปฏิเสธครับ ทุกคนปฏิเสธผมหมดเลย ไม่ว่าผมจะทำอะไรทุกคนก็ทิ้งผมทุกคน ทุกคนปล่อยให้ผมเหลือคนเดียว <laughs> มาเวลเศร้าซะแล้ว ดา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  ผมว่าทุกคนเข้าไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวผมโดดลงไปแม่น้ำก่อนมีหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่อยากหานะครับ ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตัวไหนก็ตัวนี้เลย เกาะนี้เลย ใต้น้ำเลยครับ ถ้าหาง่ายๆหน่อยก็เข้ามานี่เลย เมนกลางครับลงมาปึ๊บแม่น้ำแล้วก็ว่ายลงไปข้างล่างเลยครับ มันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บ มาลืมไปมันจะกดตัวนี้ เสียดายไหมอ่ะผมเนี่ย เห็นไอ้เจ้าเขาเรียกอะไรวะเนี่ย ไอ้ใบสีฟ้านี่ป่ะ มันจะดอดตรงแถวนี้แหละ ตรงใบสีฟ้านี่แหละ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะ แถวๆตรงใบสีฟ้า แล้วก็มันจะมีหอยปะการังอยู่ ยังไม่เกิดจริงๆเนี่ย ผมเปิดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่มาเลย เมื่อวานตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็หอยปะการัง อยู่ไหนอ่ะ นี่หอยแบบนี้ ตอนนี้มันเปิดอ้าแล้วนะ ผมเปิดไปแล้วบอกอยู่ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็มาหาได้แถวนี้แหละ นาเวียจานของเรา เดี๋ยวมาถ่ายรูป นี่แถวนี้เลยนะ ตัวนี้มันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรฆ่ามันไม่ได้ ผมตายก่อน คืออะไรอะ ไม่เอาเดี๋ยวคนตายก่อนพอดี โอเคนะครับ ก็เราเข้าห้องคนไม่ได้ก็จบกันประมาณนี้และการสลับคิวเดือนนี้ด้วยกันว่ายน้ำของปู่กัน ไม่เห็นนาเวียจังเลยไม่ได้ โอ้โหสลับไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมต้องเอานาเวียมาปิดคลิปครับ แบบนี้ยอมไม่ได้ ต้องนาเวียเท่านั้น นาเวีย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  เวียนาน <coughs> สวัสดีคนดูเป็นไงเสียงหวานไหมทุกคน นาเวียพูดเป็นไงคะ ถ้าชอบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ เสียงน่ากลัวจังเลยครับ กับพี่ตาด้วยสวย สดชื่นชะมัด อะไรกันลมแรงจังเลยนะ บายบายครับทุกคนเจอกันใหม่นะ คลิปวิดีโอหน้าแล้วเจอกันครับ